เข้าโรงเรียน
เปลี่ยนเป็น 5B
ใช่เหรอ
สว่างเกินไป
แม่
5B ต้องขึ้นไป
แม่แต่หานะสายตา
ไอ้ยะไอ้ยะ
บ้านเดียว
เต้
บ้านเดียว
พี่เต้เป็นบ้านเดี่ยว
รังนก
เดี๋ยวถูกต้องพี่เต้เป็น
บ้านเดี่ยว VN ไง
เดี๋ยวพีเอ็น
อะไรก็ว่าเดี๋ยวเอ็น
เอ็น
มุกนี้พี่คิดได้อย่างไรเนี่ย
เราคนละ
โอ้ย
สาขาไม่ใกล้
พี่
ห่างไกลห่างไกลอ่ะ
คิดว่า ร้อนมากเลย
เมื่อกี้พี่เก๋กับใครนะคะ
ตี
ตุติ
ตุติ
เอาจำแฟนคลับไม่ได้อีก
ตุติ
ตุติ
พี่บอลกันวันน้อง
ตัวอวบๆหน่อยอ่ะ
นั่งข้างเพลินตอนนั่งรถไฟไปหัวหินอ่ะ
โอ้
โอ้โห
จำไม่ได้เลย
เมื่อกี้พี่แกไม่ลงไปเหรอคะ
ไปเขาก็อยู่
ด้วยกันไง
อยู่ด้วยกัน
จำไม่ได้เลย
ถ้าเก๋ไปจะมีติไปด้วย
ถ้าเห็นตีก็เห็นเก๋เต้ขอกินหน่อยนะคะถ้าเห็นเก๋ก็เห็นตี
เก็บตังค์ด้วยพี่เต้ของเรื่องขาย
โอ้โห
ไม่ใช่ของข้ากินข้าที่เพลินเข้ามากับตีหอมไม่ใช่เดี๋ยวเราดิ
คุณน้อง
อยากกินด้วยอ่ะพี่เต้ขอบคุณค่ะ
ฮิตเลยได้ฮิตเลยได้ฮิตเลย
เห็นไหมเห็นไหมดูดิส่งต่อกันเป็นแถว
ส่งยา
ไม่ช็อตละเห็นปะ
มันไม่มันดูพื้นหน่อยมันไม่ช็อต
ยืนแล้วเสาใหญ่
อุ้ยพี่นุ้ยจัดคลิป
เดียว
ขอโทษ
ทำไม
จริงๆความรู้สึกเขาได้ยืนเสาไม่เป็นเสาไม่ใหญ่
เสาเล็กกว่าพี่บอลอีก
อย่าวิ่งเข้าหาตกใจเลนฟิกเลนฟิก
เขาเอาเสา
เต้บาง
ไม่เห็นหน้านี้เลย
บังปะไม่อุ้ย
ถ่ายรูปสวยนะถ่ายแล้วก็ใช่ไหมคะ
เนี่ยห้ามชวนเพื่อนมาเล่นไพ่ในห้องนะ โดนจับยาย ไม่รู้เรื่องไม่เคยดูข่าว
สวยแล้วเหรอ
เล่นมุกนี้ไม่ได้ไม่ดูข่าว
ตรงนั้น
โฟกัสไป
ทำไมกลัวอะไรหล่นเหรอ
กลัวใจหาย
เดี๋ยวนะ
เปลือกแมงสาบติดนิ้วอย่างเงี้ย
แมงสาบ
เปลือกแมงสาบ
นิ้วแหวนไม่ใช่
ทุกคนปิดกล้อง
ไม่ล้อเล่นพี่เต้
เดี๋ยวทุกคนปิดกล้อง ตีกับ
เชิญ
โอ้มีเทิร์นด้วยทำไมมันตัดทิ้งกันได้เพราะว่าปิดกล้อง
ก็นิ่งไหมล่ะไปอยู่ไม่นิ่งเลยไม่รู้จะจับช็อตไหน
ตอนนี้พี่ฟ้าจะทำอะไรอยู่นะ
กินเอ็มโออยู่วะ
เอ็มโออยู่
ยังเอโออยู่นี่ก็
เอ็มโอตั้งแต่เช้า
อยู่กับพ่อกับแม่
ไม่ออกตีสี่
อยู่บ้านเนสอ่ะ
อยู่บ้านเนส
ขอสวยๆให้พี่จู้หน่อย
ตอนนี้ฟินกับน้ำอยู่
เสร็จพี่น้ำเอ้ยเสร็จพี่น้ำไม่ใช่
เสร็จ
เสร็จฟ้าแล้วนะ
น้ำมันสูงแม่
พี่หลัง
หายแวบเลย
ใจหายใจหาย
มันอ้วนขึ้นนิดนึงขามันใหญ่ขึ้น
โอ้
ใส่ร้ายใช่ไหม
ขาใหญ่
ใส่ร้ายใช่ไหม
ฮัลโหลเพิร์นขาใหญ่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันดีมันมีกล้ามขา
อ๋อ
บอกฮัลโหลเพิร์นเต้สูงกว่าเพิร์น
แรงตรงนี้แหละโอ้ยมันมืดอ่ะพอเหอะมันมืด
ใช้แฟลช
มันมืด
ใช้แฟลช
สงสาร
ยืมแฟลชพี่เต้
เบย
โอ้ยกินไหม
โอ้ย
พี่ซี่งอนโอเค
เอสกับลงสาไกไม่ติดกลิ่น
พี่ซี่ด้วยลุงพี่ซี่
เอาพี่ซี่เดี๋ยวขออีกรูปให้พี่ซี่
ขออีกรูปให้พี่ซี่เราไม่เรื่องมากจริงเลยว่ะ
โหฉันจะปวดหัว
ถ้าจะกลุ่มนี้จะบอกว่า
เอาพี่ซี่พี่ซี่
เอาลูกอม
ลูกอมด้วย
อะไรลูกอม
เอารูปนี้ให้พี่ซี่ไปเลย
โอเค
เอาไปเลยเลย
อะไรอุ้ยเบอร์ด้วย
ต้องบอกให้เพลินด้วยนะ
โอ้โห
ถ้าเพลินครบอ่ะถ้าเพลินขอท่าให้ในท่านี้ได้ไหม
ก้มก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ให้เพลินนี่เนสต้องเกาะเพลินอย่างเงี้ย
เออแล้ว
ระดับหัว
แล้วมีคนที่ไม่มาวะ
ระดับหัวแทนเพลิน
เออเร็ว
เดี๋ยวดูสิดูสิดูสิ
ใครวะ1 2 3 4จูนจูนให้จูน
จูนแล้วจูนแล้วจูนกับนี้แล้วจูนกับ
มีหน่อยอ่ะมีหน่อย
จูนกับนี้แล้วจูนกับนี้แล้ว
เร็ว
ดูสิ
ก้าวขา
มีฉันอ่ะเดี๋ยวไม่เพลินนะ
ฟ้าฟ้า
โอเคเอาวางไม่ต้อง
ว่ามันได้ฟินแล้ววันนี้
ไม่มีแล้ววันนี้
โอ้ยเหนื่อย
เนสเปิดธุรกิจไง
ทำอะไรขายเสื้อผ้า
เนสซื้อส่งปลีกกับเขา
ปลีกส่งปลีก
ปลีกซื้อปลีกวะ
นั่นสิ
ขายส่งแล้ว
ส่งหรือจะปลีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อพจนานุกรมให้
เต้
ไม่มีเต้ละของจริง
อยากจะขอทานสคริปต์มาดูจริงเลย
เอาไปประมูลนะเปล่าคัดมาแล้วเฉพาะตัว
ต้องถามนิกรู้
เฮ้ยแต่ฉุกโลกหัวเนี่ยสะกดผิดจริงๆนะ
พี่ซี่บอกว่าชุดนี้สวยจัง
พี่ซี่บอกสวยจัง
พี่ซี่บอกว่าชุดนี้สวยจังพี่ซี่บอกว่าชุดนี้สวยจัง
โอ้ยตาย
ถ่ายรูป
ไม่สวยละ
บอกพี่ซี่ว่ามีไซส์อยู่นะ
โอ้โห
มาสิเลยอย่าพูด
นี่
ด้วยนะคะ เมา
รู้สึกวันนี้จะไม่ได้ลงแล้วคลิป
สงสัยตัดกันหมดหมดเหลือ2 วิ
วันนี้บังคับลบคลิปทุกคนนะ
คืออยากดูด้วยนะส่ง
ห้าชวนปวดหลัง
ส่งคลิปรับหลังวันอะ
ลบทิ้งไปเลย
2 วิ